ตัวเล็กคนนี้เองนะครับ
เดี๋ยวเราไปดู
มิตรแกรน
โอเวอร์ออชายโอเวอร์ออหญิงนะครับเดี๋ยวผม
อัคร อ่าสีสมเด็จสมเด็จนะครับเชิญรางวัล
เดินไปหาโอเวอร์อหนึ่ง ชายระยะ
สุดยอดมากขอที่ชมว่า
สิบกิโลที่งาน
ห้ากิโลเมตรนะครับ
กระรอกขาวครับ
ขอเวลาหน่อยคุณเล็กขอเวลาหน่อย
เทพสวัสดีครับเทพมา
ครับ
สดใสมาครับ
โอ้
พ่อหนุ่มสัมภาษณ์หน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเทพอ่าสดใสเนาะ
แค่สาม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้ก็
สัมภาษณ์หน่อย
อากาศดีครับ แต่ว่า
สุดยอดมากมาครับ
หน้าหน้าหน้ามาทำ พี บี ครับแต่ว่าไม่ได้ครับเพราะว่าเมื่อเช้า
ขอให้เป็นทีมชาติ
วิ่งหนักมาแล้วครับ
โอ้เมื่อเช้ามาเมื่อเช้าวิ่งวิ่งที่งาน
อยู่ศรีสะเกษครับจบ
ขอหน่อยห้าห้าสองนะครับ
ประมาณสามสิบสี่ครับสามสิบสี่ห้าศูนย์ครับ
แล้วงานนี้
งานนี้ก็จบสามสิบสี่สี่สี่ครับ
มาทีมฟุตบอลแล้วมาทีมวิ่งแล้วมาทีมวิ่ง
โอ้โหวิ่งดีกว่าเมื่อวานตอนมันอากาศเย็นด้วยเนาะตอนเราวิ่งเย็นหรือว่ามีส่วนไหม
อากาศเช้าดีครับ
เช้าดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ อากาศเช้าดีกว่าครับ
อ๋อ
แม่นาแพรบอกว่า
ขอดูถ้วยหน่อยเอาถ้วยมาโชว์หน่อย
ครับ
โอ้นี่ <laughs> สุดยอดสุดยอดครับยินดีด้วยครับ
ทีมฟุตบอลแล้วมาทีมวิ่งได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากติดตามช่องพี่หน่งด้วยนะหน่งอาซาวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวให้นั่นนะ
ครับ ขอบคุณครับกองเชียร์ครับกองเชียร์ครับกองเชียร์ครับ
อันนี้ก็นี่คู่แฝดนี่คู่แฝด เมื่อเช้าที่เราเจอกัน <laughs> ห้าโล นี่ห้าโล
ไม่ไหวครับ
โอ้แต่ว่า เออเทพนี่เทพนี่ก็สองงานเพราะเมื่อเมื่อเช้าวิ่ง
ฟันรังห้ากิโลเมตรทั่วไปชายนะครับ
สิบหก แต่มาเย็นก็ยังวิ่งดี
ตำแหน่งวัฒนชัยคำทอง
ยินดีด้วยกับเทพด้วยครับ
อันดับสองจาก
น้อง สวัสดีครับวันนี้เข้าที่
สนามแข็งนะครับแข็งสนามกลางร้อยเอ็ดนะครับคุณคุณนะครับ
ที่สามกลุ่มอายุใช่ไหมครับยินดีด้วยนะครับ ทีมทหารจิ๋วลันเดอร์
อันดับสามพจริน
ลันเดอร์ลันเดอร์หรือลันเนอร์เนี่ย
รันเดอร์อีสานครับ
ลันเดอร์ ลันเดอร์อีสานเนาะ
ส่องแสง
ใช่ครับ
ก็เจอกันบ่อยครับทีมนี้
ดวงแก้ว
แรงๆทั้งนั้นครับ
อันดับห้าธนพงศ์พุ่มรอด
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับครับผม
เชิญครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอหญิงก่อน
บนนะครับอันนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ขึ้นโพเดียม อันดับหนึ่งเป็นวัฒนชัยคำทองจากมุกดาหารครับ
โอ้โห มาจากมุกดาหารเลยทีเดียว เจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกันทุกสนามหน้าตาคุ้น
ฟินิชามนะครับ
เดี๋ยวเราไปเข้าสัมภาษณ์น้องกบครับ
สิบแปดจุดหนึ่งสามจุดสองหกเก้าครับ
เชิญเชิญเชิญรอเลยค่ะ
เวลาก็
สองสาม
สิบแปด
อันนี้
นาทีนิดๆนะครับ อันดับสองจากกริสนามแข็งครับแข็ง
เดี๋ยวดูอหนึ่งอสองหญิงครับ
อันดับสี่ค่ะ
สนามกลาง สองอยู่นี่ครับสองอยู่นี่ครับ
สี่ด้านนี้ค่ะ
สี่ห้ายืนด้วยกันเลยนะครับเชิญครับ ครบนะครับเชิญมาดามแพรรักคุณ
น้องกบมา
เกษตรสุขสุขกับผมทองนะครับผู้บริหาร
มาน้องกบมามาสวัสดีครับน้องกบเป็นไงบ้างวันนี้
สโมสรฟุตบอลร้อยเอ็ด นะครับประธานสโมสรนะครับเป็นแล้วก็ผู้บริหารครับ
อหนึ่งใช่ไหม
ผู้บริหารในส่วน
เวลาดีไหม
พีบีอินฟินิตี้นะครับ
เท่าไหร่เวลา
ลูกสวยนะครับสีม่วงแล้วเป็นลูกกระรอกนะครับสวยมาก
โหถือว่าดีมากเลยนะ นี่อหนึ่งนะครับงานกระรอกขาวน้องกบน้อยครับ
จากสนามแข่งครับแข่งสนามกลางร้อยเอ็ดนะครับ
ยินดีด้วยลูกยินดีด้วยครับ เดี๋ยวมาดูอสองครับ เดี๋ยวพี่อ้นค่อยสัมภาษณ์พี่อ้นแล้วกัน
เจ้าของสนามเนี่ย
สัมภาษณ์วิมลพันธ์ก่อน
อันดับสามครับพจรินบุญแก้วจากอุบลราชธานีนะครับ
วันนี้ไม่ธรรมดาครับสามงาน <laughs> สามงานสามอ
สามงานค่ะ
เป็นไงมั่งวันนี้
นี่ครับโพเดียมนะครับโพเดียมสามคน
เย็นนี้อ่ะเย็นนี้เอางานเย็น
วิ่งไม่ค่อยดีค่ะแต่ว่าก็ประคองไปได้
นี่นะครับ อันดับสี่
อืมอืม
มาจากศรีสะเกษอาลุกเชิญรางวัลนะครับวันนี้มิสแกรนด์เสลภูมิกับศรีสมเด็จนะครับ
ก็ เนาะ
เป็นส่องแสงดวงแก้วนะครับเป็นภาษาอังกฤษผมออกเสียงถูกนะครับ
แต่ว่าก็โอ้ถ้วยใบเบอร์เริ่มเลย ถ้วยใบเบอร์เริ่มยินดีด้วยน้องต๊อกยินดีด้วย
สำเนียงได้นะ
เดี๋ยวมาต่อกับพี่อ้นครับ
ส่องแสงดวงแก้ว
อันนี้ที่สองกลุ่ม
และอันดับห้าครับ ธนพลนกนอกครับจากร้อยเอ็ดนะครับเวลาใกล้เคียงกันมากชุดนี้นะครับสิบแปดนาที
กลุ่มสี่สิบ อ๋อครับพี่อ้นก็ไม่ธรรมดานะครับวันนี้มาดีแต่ว่า
เปิดแรงไปหน่อย เปิดสามหนึ่งห้าครับ
นิดๆนะครับ
โอ้แรงแรงแรง
แรงมากแรงมาก
ครับ ยินดีกับพี่อ้นด้วย
ค่ะ
ครับผม
ขอแสดงความยินดีมากมาดามแพรถ่ายภาพร่วมกับ
โอเคครับพี่อ้นครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ถ่ายภาพร่วมกับนักกีฬากันด้านหน้านะครับมาดามแพรยืนด้านหน้าเลยครับ ด้านหน้าครับ
เชียร์มาด้วย
เหมือนเชียร์บอลหรือเชียร์มวย
สกายสวัสดี
ขอบคุณมากค่ะ
นี่อหนึ่งครับอหนึ่งระยะ
ขอบคุณครับมาดามแพรครับ
ลำดับต่อไปนะคะน้องอี
ฟันรัน ห้ากิโลเนาะ
นะคะน้องเฮ
เวลาดีไหม
สิบเจ็ดสามสิบกว่าพี่
คุณชี้นะคะวันนี้ค่ะ
โอ้ยินดีด้วย แต่เราเราก็หนักจากสีเสมาเนาะเมื่อเช้าเนาะ
ไปนะคะเราก็ได้รับเกียรติจากน้องๆ
คุณอีฟประกาศต่อแล้วแดงขึ้นมาแล้วคือมาดามขึ้นมาแล้วลงยากนะครับขึ้นขึ้นยากลงยากนิดนึง
นะคะ โอเคค่ะ
แต่มันเกินใช่ไหม
ประกาศต่อฟันรันห้ากิโลเมตรทั่วไปหญิง
เกินมาเยอะไหม
ไม่รู้น่าสามร้อยมั้งครับ
นะคะห้าลำดับนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ
โอ้แต่ว่าก็ถือว่ามาดีนะ
รู้จักว่า
ยิน
อันดับที่หนึ่งค่ะไม่ใช่
โรงงาน
อ่าใช่ใช่เป็นเป็นศิษย์เก่าที่สีเสมาด้วย
ใครนะคะ พัชรนันท์โบเมเด
โอเค
จากสารคาม
ขอบใจมากสกาย
เด็กโชว์ค่
ครับผมยินดีด้วยนะครับ
โอ้โหวันนี้ขึ้นสองครั้งเลยเหรอขึ้นสองรอบยังไงไม่รู้
ะ อันดับที่สี่นะคะ
เบสสวัสดีครับเบส
ยานิชาเทียมสอง
สวัสดีครับ น้องเบสครับอสอง
ร้อยเอ็ดค่ะดูตัวเล็กนิดเดียว
เป็นไงบ้างวันนี้
โอ้ย
โอ้โห
เจ็ดปีนี้ล่ะกี่ปีกี่ขวบคุณดิฟ
ไม่สบายด้วยใช่ไหม
สุดยอด
อืมแต่ยินดีกับเบสด้วยเพราะว่า
อ่าลูกเก่งมาก อันดับที่ห้า
อสองนะครับถ้วยสวยด้วย
สุทธิบาเต็มโตรักค่ะ
ไป แต่แต่ว่าเราเราอย่างว่าเนาะเราสดเด็กเด็กสดใสที่สดกว่าเนาะเขาเขาสดมาก
เชิญเลยค่ะ น้องเก่งมากอายุเท่าไหร่ลูก
แรงแรงด้วยสดใส
เก้าขวบ
เนาะยินดีกับเบสด้วย
เก้าขวบหนูเรียนที่ไหนคะ
ครับผมครับเบสเวลาดีไหม
อนุบาลร้อยเอ็ดนะครับ
อนุบาล ค่ะ
อายุเก้าขวบ
โอ้ยินดีด้วยยัง
ยอด
สมัยนั้นเรากำลังติดลูกแก้วอยู่
ยัง ยังเสมอต้นเสมอปลายเหมือนเดิม
ขอเรียนเชิญนะคะคุณแพรค่ะ
โอเคเบสขอบคุณมากเบสขอบคุณครับครับผม
ลำดับที่หนึ่งเลยค่ะเพราะฉะนั้นนานภูมิ
สินนะครับอันดับสาม
ครูนะครูนะ
สายฝนคำทองอันดับสี่ธารินีวรกุลสวัสดิ์อันดับห้า
สวัสดีครับ อันนี้อสามนะ
ธนกฤษอุ่นน้ำเที่ยงนะครับ
อสาม
ขอเชิญคุณยุ้ย
เรานี่ไม่ธรรมดานะ
จิรนันท์มโนจักรนะครับคุณคุณ
<laughs> เมื่อเช้าไปไปที่บอระบือมา
ผมติดตามผลงานมาตั้งนานแล้วคุณยุ้ยจิรนันท์
สัมภาษณ์กันเองครับ
เชิญเลย
ก็
มโนจักร
ค่ะคุณแอน
ไม่มีใครสัมภาษณ์ละแล้วก็สัมภาษณ์
ได้ได้ฝันว่าจะมาวิ่งที่ร้อยเอ็ดเอ้
น้องพานะครับนี่อสาม
ยผมเป็นมากแผนโนสวน
ระยะสิบ ยินดีด้วยนะครับน้องพา
นางฟ้านักวิ่งของจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ พงวันนี้
ที่ในวงการก็
นะคะ
ไม่เป็นไรเนาะ
คือจิรนันท์มโนจักรนะครับ
สุดๆแล้วเราวันนี้เนาะสองงาน
ออกตัวมาใช่ไหมคะ
นี่พงที่หนึ่งกลุ่มสี่สิบสี่เก้า
ใจด้วยนะคะคุณแอน
ครับยินดีด้วยครับพง
ขึ้นโพเดียมกี่ครั้งรอบนี้
<laughs> พี่อ้น ที่พี่อ้นก็ที่สอง
ล่าสุดไปตะลุยไหนมาคะ ไปจังหวัดไหน
ยังแรงเหมือนเดิมพงยังแรงเหมือนเดิม
เทพีใช่ไหมคะเมื่อเช้าเทพี
แล้วทำไมมันต่างกันเหรอโอ้
ครับผม มีร้อยเอ็ด
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
โอ้ใบใหญ่กว่าเนาะ
นะครับร้อยเอ็ดสี่คนนะครับอันดับสามจะเป็นศรีสะเกษ
อันดับสองค่ะ
นี่คือถ้วย
นะครับ พัชรนันท์เพิ่ม่ธรรมสิงห์ครับร้อยเอ็ดนะครับ
ที สองอสามอหญิงครับ
มาไหมคะ
เชิญครับอันดับสองนะครับพัชรนันท์เพิ่มธรรมสิงห์ครับจากร้อยเอ็ด
ผมเจอที่สามอชายครับไม่ได้สัมภาษณ์น้องชายเลย
อยู่ไหมคะอยู่
พี่เก่งสวัสดี
ค่ะ
มาแล้
มา
เยี่ยมมากเป็นไงมั่ง
ว นะครับ
เกือบ พี บี เกือบ พี บี
<laughs> ใช่ไหม
อันดับสามเป็นสาย
อีกนิดเดียว
สามสิบเท่าไหร่วันนี้
ฝนทองคำทองจากศรีสะเกษอันดับสี่ครับคุณนี้คุณ
สามสิบหกครับ เบสสามสามเจ็ด
โอ้โห
คุณนะครับธารินีวรกุลสวัสดิ์นะครับ
สุดยอดสุดยอดยินดีด้วย
ก็ถือว่าดีอยู่
จากชมรมวิ่ง ทีเอสสองร้อยเอ็ดนะครับ
อืม เนาะ อากาศดีใช่ใช่เห็นเห็น
คุณ
ห้าเขาได้
เห็นเก่งออกไปก็น่าจะคุมไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
ใช่ใช่
ครับ
ชมรมวิ่งนะครับธารินีวรกุลสวัสดิ์
ก็ขอเบสไปแป๊บนึง
แล้วก็ถ้วยนี้
แต่ว่าก็กิโลที่แปด
อืม
ยินดีด้วยนะครับ
กิโลเก้าสิบก็ให้เบส
น้องแนน
รู
อ่าอ่า
ครูแนน
แล้วเราแล้วเราก็ตาม
ครับ
เพราะว่าเราไม่ไหวแล้วเรายืน
วันก่อนเห็นไปเข้าค่ายลูกเสืออยู่นะวันนี้วิ่งเนี่ย
ก็ อ่า
เวลาใคร
ก็ห่างกันไม่เยอะใช่ไหม
เป็นครูที่ชอบอยู่ในป่า
ครับเพราะไปดูไปสัมภาษณ์เบสเมื่อกี้ก็สามหกไล่ๆกัน
อันดับที่สองค่ะ
สามหกครับ
เป็นวิ่ง
โอ้ยินดีด้วยยินดีด้วยครับเก่งครับ
ที่แกลนเมืองสวงนะครับ
ครับผม ครับอสามครับน้องเก่งจาก
ตัวแทนอยู่ที่เมืองสวงนะครับ
ทีม โอ ที ซี ครับ
ค่ะ
เอสปอร์ตเรานี่เองนะครับ
พี่เชเป็นไงมั่ง <laughs> มาด้วยกัน
และอันดับที่ห้านะคะ
ธนกฤษอุ่นน้ำเที่ยงครับร้อยเอ็ดเช่นเดียวกันครับ
ครับ เชก็วันนี้
ก็เวลาประมาณ
คุ้นมากเลย
ได้ที่เท่าไหร่ของกลุ่ม
ประมาณชั่วโมงเองนะสำหรับ
เที่ยง อ่า
สิบกิโลเมตรหญิงนะครับ
ที่เจ็ดใช่ไหมที่เจ็ดเลยเหรอ
ตัวแนนนี่ ทิ้งห่างประมาณสิบนาทีได้นะครับอันดับหนึ่งทิ้งห่างอันดับสองเลย
น้องบอก
แต่ละรุ่นนะคะตรงกลางยืนตรงกลางเลยค่ะ
ได้ที่สามใช่ไหมโอ้ยินดีด้วยน้องเล็กเนี่ยน้องเล็ก นี่น้องเล็กครับ คู่รักนักวิ่งนะครับน้องเล็กเป็นไงบ้าง
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะหญิงแข่งหญิงเหล็กนะคะปอดเหล็กนะคะรุ่นนี้ค่ะ
แต่ก็ยังเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม
ที เอส Sport เปิดตัวอย่างสวยงามนะครับทีเอส Sport ช่วงนี้
ยินดีด้วยนะ
ลำดับต่อไปนะคะ
ครับ
ขึ้นโพเดียมนะครับอาจารย์ยินดีกับอาจารย์ทักษิณด้วยนะครับ
เป็นคน ค่ะ
ครับ
และทีมงาน ที เอส Sport นะครับชมรมวิ่งนะครับของ ที เอส Sport ครับ
เป็นไง
ผลการแข่งขันรุ่นต่อไปค่ะเป็นมินิมาราธอนสิบกิโลเมตรไม่เกินสิบเก้าปีหญิงค่ะ
อ้าวเป็นไงบ้าง <laughs> ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ถือว่าสุดยอดละ
ห้าลำดับด้วยกันนะคะ
ใช่ไหมอ่า
ลำดับที่หนึ่งค่ะ
โอเคโอเค
มาแล้วจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะพรพรรษาบูรพาค่ะ
อืมยินดีด้วยอ่าไม่เป็นไรเอาโอกาสหน้าแก้ตัวใหม่
ปรบมือได้นะคะ
ครับ
อันดับที่สอง
พ่อเป็นไงบ้างไม่รู้อยู่ไหนพ่อ
ปันธารีศักดิ์สุระจากโรงเรียนสตรีศึกษาร้อยเอ็ดค่ะ
ไม่ติดเห็น อ๋อใช่ใช่เพราะเขาหนักมายี่สิบเอ็ดมาเหมือนกันเนาะ
อันดับที่สามจึงกัญญารุ่งงามชมรมวิ่งบัวแก้วมุกดาจากจังหวัดมุกดาหาร
โอเค เดี๋ยวกำลังเดินหาอยู่ว่าจะไปสัมภาษณ์พ่ออยู่ ครับแล้วก็แล้วเจอกันครับ
อันดับที่สี่รุ่นนี้นะคะจะมี
พี่น้อยสวัสดีครับพี่น้อย
ทั้งหมดสี่ลำดับนะคะมีลำดับสามที่มาจากจังหวัดมุกดาหารนะคะ
ครับพี่น้อยจากทีมนาแกนะครับนาแกรันนิ่ง ติดหมดเลยนะครับเนี่ยติดกันหมดเลย
อ่าดี
สามคนมาสามคนติด
นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้อยเอ็ดนะลูก
อ่าพี่น้อยได้ที่ไหนนะ
จากมุกดาหารเลยนะคะ
ที่สี่ พี่สาวได้ที่
เรียนเชิญค่ะ
ห้า อันนี้ที่หนึ่ง
เรียนเชิญ
เมื่อเช้าก็ไปวิ่งที่งานกาฬสินธุ์มาเนาะ
ค่ะ
ก็ติดถ้วยกันทุกคนครับ
น้องพรทิสาบุรพาค่ะ
สุดยอดจริงๆยินดีด้วยครับ
มีแต่รุ่น
ครับพี่น้องจากนาแกครับ
จิ๋วด้วยนะครับคุณดีฟรุ่นนี้